เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
ลำเบิ้งลำเบิ้งเอาตบมือให้เราเนี่ยเอาตบ เอาลำเบิ้งพ่อใหญ่ลำเบิ้งเอา
แม่นว่าเด็กคันบอกเพื่อนล่ำมีหลายรูปแบบหมอลำแนบขอสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังคักคัก เอาละบาดนี้เข้าสู่รายการลุงแนบเล่านิทาน บานนี้เรื่องต่อไปเด้อบัดเด้อ เอาลุง
โอ้จะนับยังไงฮะโอ้หลวงพ่อ
นี่มันแตกเบิดแล้วเนี่ยก้อนอิฐนี่
อันนี้มัน หินปูพื้นศาลา
นั่นละหินใดมันก็แตกมันก็เสียหายคือกันล่ะ
โอ้ยผมก็สั่งให้เขาเอามาลงให้
พยายามระมัดระวังนะ
โอ้โหคนขนมันน้อยแหละหลวงพ่อ ของมันเยอะมันก็ล้ามันน่ะ
มันยังดีกว่าคนหยิบหนี ถ้าคนลักไปแล้วบอดี
เป็นไงหลวงพ่อ
ตกนรกแล้วเป็นเปรต
อ๋อเป็นเปรต
ลักของวัดของว่านี่
เป็นเปรต
อย่าว่าจะการลักเลย การ ทำบ่ดีบ่งามเกี่ยวกับเรื่องทางวัดทางศาสนานี่ เป็นเปรตทั้งนั้น
โอ้เป็นเปรตทั้งนั้น ครับครับครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยแนะนำพวกนั้นเขา
แนะนำ
ครับครับ
ถ้าทำบ่ดีเราก็เป็นเปรตเลยว่าซั่น
คือศาลานี่ผมกล่าวว่า จะวางศิลาฤกษ์หลังจากที่คนเข้ามาถือศีลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมก็ ตอนนี้ปีนี้มีหนุ่มสาวๆมาเข้าวัดเราเยอะ
นั่นละพยายาม
มาถือศีล
ว่าให้เขาได้มีจิตใจ เป็นกุศล
ครับหลวงพ่อ
สร้างบุญสร้างทาน
นั่นแหละพอเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ปรึกษาทาง คณะสงฆ์แล้ว คณะสงฆ์เขาก็บอกว่าให้วางศิลาฤกษ์เดือนหน้า จะได้มีศาลาสักที
ก็ดีสิได้มีศาลาสวย
ๆครับหลวงพ่อเวลามีวันศีลวันทานมันจะได้กว้างขวางคนมาทำบุญจะได้สบาย
ดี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 คิดอย่างนั้นก็ดี
แล้วผมก็ ภูมิใจอย่างที่ว่าวัดเราก็ก้าวหน้าขึ้นตอนนี้ มีหนุ่มสาวมาถือศีลกันเยอะขึ้น
ก็ดีอาจจะย้อนลุงสุนทรอยู่นี่ล่ะคือเป็นมรรคทายกนี่ล่ะ
ปฏิบัติศีล
ลุงสุนทรเวลาเว้ากับอาตมานี่บ่ต้องยกมือไหว้ตลอดดอก
ทำไมเรากับหลวงพ่อเป็นพระอ่ะ
ก็เป็นพระก็หูอยู่เป็นพระสมมุติไปซะละ
สมมุติยังไงล่ะ
ก็สมมุติเป็นพระเด้ ธรรมดาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
ก็สมมุติสงฆ์หรือเปล่า
ก็สมมุติคือหมายความว่าเป็นการแสดงเขาเอิ้นว่ามายามหาสนุก
อ๋อ
มายามหาสนุกมายาคือโกหก
ก็ไม่เป็นไรนึกแต่ว่าผมไหว้พระเหลืองก็แล้วกัน
ไหว้พระเหลืองก็ไหว้เป็นไหว้ลุงแนบ เป็นไหว้ลุงแนบอะไรกัน
ก็ตอนนี้หลวงพ่อจะไปดูแลไหมตามกุฏต่างๆไปเยี่ยมเขาไหม
ก็ให้ลุงสุนทรเบิ่งแท่นกันแล้วกัน
ครับผมครับผมงั้นหลวงพ่อก็ขึ้นไปพักผ่อนเถอะ
นะ
ไปพักผ่อนเดี๋ยวผมจะไปดูแลตามกุฏต่างๆ
เอาไปดูแนะนำเขา
ครับ
ให้เทศแต่ความดี
ครับผม
เอาไหว้อีกแล้ว
มันก็เคยอะนะ
เคย
เป็นพระก็ไหว้ไปก่อนครับ
เป็นพระทุกเรื่อง
งั้นเดี๋ยวผมจะแยกไปดูแลเขาครับหลวงพ่อก็ขึ้นกุฏินอนเถอะพักผ่อนมั่ง
นั่งก็ได้เนาะ
ตามใจเถอะ
บ่ต้องนอนก็ได้
แล้วแต่หลวงพ่อเถอะ ไปแล้วครับ
ใกล้สิออกพรรษาลาพระเจ้าสิทำความสะอาดวัดว่าอารามกันนะ
โอ้เฒ่าเป้งเนี่ยขยันดีเนาะ โอ้เป็นไงเป็นไง ทำความสะอาดกวาดลานวัดสิ
ครับครับ
โอ้ใบไม้มันเยอะเนาะ
พระยายสุนทรสิไปไสครับ
ก็มาดูแลความเรียบร้อยของกุฏต่างๆมันไม่มีอะไรขาดเหลือจะได้ช่วยเหลือเจือจุนกัน บ้านก็ขาดน้ำบ้านก็ขาดไฟแล้วก็จะได้ช่วยกัน
ครับ
คนถือศีลจะได้สะดวก มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
ครับครับครับ
นี่แหละทำลานวัดให้สะอาดเนี่ยกวาดลานวัดเนี่ยก็ว่าได้กุศลแรง
ครับผมว่ามันใกล้สิออกพรรษาผมก็เลยย่านมันยากย่านเด็กน้อยมาไต่ธูปไต่เทียนย่านมันใหม่นี่แหละครับ
แต่ สิ่งที่ จะได้กุศลแรงกว่ากวาดลานวัดมีอีกอันหนึ่ง
มันหยังอันไป
ล้างส้วม ทำความสะอาดส้วมทั้งส้วมพระส้วมฆราวาสเพราะว่าส้วมนี่เป็นแหล่งปลดทุกข์
ครับครับ
ใครทุกข์ทรมานมาปวดท้องปวดไส้มันก็เข้านั่น
ครับ
ได้กุศล
โอ้ยขันแจ็คสันผมกวดนี่แล้วผมจะไปล้างดอกครับห้องน้ำต่างๆทำดีจั
ดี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  ดูแลให้เรียบร้อย
กเทียกันสิออกวัดกระไดกลางทำมาหลายแล้วบ่ ย่านมันบ่ถือจุดครับ
และอีกอย่างหนึ่ง ต้องถือศีลตัดตัณหาราคะให้หมด รู้ไหม
ครับครับ
ถือศีลให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วออกจากศีลแล้วนี่ก็จะมีอะไรก็ไปไหนก็เรื่องของเธอ
ครับครับครับ
ฉันจะไปดูแลที่อื่นก่อนนะ
ไปผมสิทำความสะอาดแถวนี้แล้วผมจังสิขึ้นไปทำวัดน้ำครับ ไปขึ้นมาถือศีลกลางพ่อถืออยู่ดอก แต่ว่าใจนี่ติ แต่ว่ามันเป็นจังไหนดอก ก็วาดว่าล่ะมันปงว่าตกเนาะจังใจก็ได้ เอาเลย นี่ละ แม่แดง
เอา
เจ้าก็สมานั่งบ่เอาอีหยังแท้
ยังไง โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยอาย เห็นแล้วเจ้าก็จะปากไปปากมาเด้อ ที่ว่าเห็นหน้าโลกสักก็แล้วกัน
โอ้
ให้เจ้าปรุงซะเด้อ
บ่ให้คิดไปแนวอื่น
เออปรุงซะ
คิดไปไกลๆก็บ่ให้คิด
บ่ปรุงซะปรุงซะอย่าไปคิดหนักคิดหนาอหยังเถอะ
โอ้ย
เห็นแล้วก็คือแล้วไป
โอ้
แต่นี่ข่อยว่า
ข่อยเกิดพ่อความเก่าเนาะความหลังข่อยกลางบ่ว่าดอกข่อยกับเจ้าก็เคยเว้ากันเนาะ
เออก็แม่นอยู่ล่ะข่อยก็บ่ได้ว่าได้ล่ะ
ใกล้สิออกพรรษาลาพระเจ้าหรอกก็ได้ เนาะ
โอ้ยอ้ายเจ้าก็เบิ่งนั่นของเจ้าน่ะว่าแต่ข่อยหลาย
โอ้ ข่อยก็ว่าแต่เจ้าก็ได้ โอ้ถือว่าเห็นเปียดก็แล้วกันเด้อ โอ้ข่อยขาอ่อนเนี่ยข่อยนั่งลงเจ็บๆซะแม่แดง โอ้ยโอ้ยนั่งก็นั่งบ่ได้ดอก มันหาคนมาเห็นผัดสิ ว่าข่อยกับเจ้าจีบกันก็สั่น จังซี่ซับหยัง
ฟังไหนซะ
ผู้ใดก็บ่มีดอกเนาะ
เออก็บ่มีผู้ใดก็มีแต่ข่อยแหละอยู่นี่
ใกล้สิออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเฮากะ จังนัดพ้อกันเปียงคือจังได
เออออกวัดออกว่าผู้ไล่จังค่อยเว้ากันสิเว้าจังใดเสียจังใดก็จังเว้าจังจากันให้มันออกวัดออกว่ามันเลี้ยวสะก้อนให้มันมุมมันบิดสะก้อนจังไปเว้ากันก็ได้ดอกบ่ยากดอก
อีหลีบ่ล่ะ
อีหลีล่ะเนาะ
เฮ้ย สัญญาบ่
เอาสิสัญญายังก็เว้าไปแห้งแล้วนี่เดี๋ยวก็สิบ่มั่นอกมั่นใจอยู่ท่าบ่
มันนี่แล้วบ่โดนปากคนน่ะนะ ยามนี้ก็จังสั่นจังซี่เห็นว่าสันมันผิดหวังบ่ได้กันอยู่นี่
คือเก่านั่นล่ะ โอ้ยคนผู้เก่าเว้าแล้วก็แล้วเนาะข่อยบ่แม่นเด็กน้อยปานนั้นดอกเฮ้อ
เอาจังซี่ข่อยบ่เสียใจเจ้าดอก
เจ้าเสียใจได้ซั่นเดี๋ยวนี้
ไม่ข่อยซี่มือเจ้าสักกะสั่นซี่ข้อมา
เฮ้ยไม่เห็นเล่นคือจังเด็กเด็กน้อยหลาย
เอากระสันซี่ข้อมา
หาคนอื่นเพิ่นมาเห็นมุ่นเด้เจ้า
บ่มีไผดอกนะเนี่ย มา
เฮ้ยไอ้นี่แม่ โอ้ย โอ้ยพอแล้วโอ้ย
อย่าลืมเด้อ
เออไป
อีหลีเด้อ
เออจังสั้นล่ะ
เจ้าอย่าลืมเด้อแดงเด้อ
เออไป
โอ้ยให้ลาอีกจักเทียเนี่ยเปียง
ไปพอแล้ว
โอ้ย
คนสิมาเห็นเหรอ
คนสิเห็นไว้
นายไว้ จู้จี้จุกจิกเบื่อนายเป็นตาสั่ง
อย่าลืมเด้อแดงเด้อ
จ้า
ออกพรรษาแล้วเด้อ ทางสิพาเปรตไปลงนรก จังไดก็ได้ ไปที่เป็นสองกู นี่มันกูใส่ ล้างถ้วยกูใส่หยัง เปียง เปียง ไอ้ว่าสิพาเปรตมาลงนรกหรือแม่
โอ้ยอ้าย จะมาหยังก็กำลังพาเปรตตัวหนึ่งลงนรกอยู่ กลับขึ้นไปก่อนไป
มืดก็มืด ให้แน่มันเป็นสิกล้ามา โอ้ยมาใส่หัวดีก่อนกู โอ้นี่ว่าสิพามันมาลงคักๆที่ว่าแม่นสิเสด็จศึกให้ได้คักๆอยู่อั่น จักว่าหยัง ตั้งหยังสิเป็นหยัง บ่ได้นี่ มันเป็นผู้ใดมาสงสัย
โอ้ย ไผน้อมาเรียก รวมซวยแล้วสิกู โอ้ กลับก่อนนะเว้ย อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ย ไปแล้วเหรอ ไม่รู้ใคร โอ้ จะพาเปรตมาลงนรก อ้าวเราก็เป็นเปรตสิวะเนี่ย โอ้เข้าใจแล้ว ไม่ได้เรื่องแล้วเว้ย เปิดก็แล้วใครมาเห็นเลยยุ่งเลย โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวเลยเว้ย โอ้ย
โยม
โอ้หลวงพ่อ
ไปใส่มา
พาเปรตโอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อ ผมไปดูแลความเรียบร้อยที่กุฏนั้นมาหลวงพ่อ
คุณนี่มันคุณไม่ออกแดงนี่
ครับ
เขาเป็นหยังล่ะ
ก็ ไปดูแล้วไม่ได้เป็นอะไรหรอก ไม่ได้เป็นอะไร
ลุง ไปใส่มานี่
ไปลงนะโอ้ย คือ ผมผิดไปแล้วครับหลวงพ่อ ผมผิดไป
ผิดจังไหน
ผมกลับเป็นเปรตซะเองหลวงพ่อ
เปรต ลุงเป็นเปรต
เปรต ก็ เขาบอกเขาจะพาเปรตไปลงนรก เปรตก็คือของผู้ชายนี่แหละหลวงพ่อ นรกก็คือของผู้หญิงนั่นแหละ
นี่แสดงว่าลุงสุนทรนี่เป็นเปรต
ครับผม ผมผิดไปแล้ว
โอ้โยมเอ้ย เมื่อก่อนนี่ผู้ใดก็นับหน้าถือตาว่าลุงนี่ เป็นคนที่ธรรมะธัมโม
ครับ
สั่งสอนลูกหลานให้ทำความดี
ครับ
บัดนี้ก็มาเป็นเสียเอง ลุงก็ควรพิจารณาตัวเองแล้ว
มัน ก็ผมก็เป็นปุถุชนธรรมดาแม้แต่จะถือศีลแต่ก็ตัดกิเลสยังไม่ทันหมด มันเหลือใจหลวงพ่อ มันก็ทนไม่ไหว ผมละอายแก่ใจเหลือเกินหลวงพ่อ งั้นผมขอ นมัสการลาผมจะไม่กลับมาที่นี่อีกเลยหลวงพ่อ
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป มีไผเป็นเปรตเนี่ย
ก็มี บักเป้งนั่นแหละ
ไผอีก
ผม
ไผอีก
ไม่มีแล้วมีแต่นรก
นรกแดง
นรกแดงนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นทั้งไผกาสร้างผู้ที่เป็นเปรตเป็นนรกนะ
ครับ
ออกจากวัดไปได้เลย
ก็ เปรตยังอยู่ข้างในนั่นเลย หลวงพ่อจัดการเองก็แล้วกันขอรับ ผมเลยลาแล้วครับหลวงพ่อโอ้ยเวรแท้ๆกู
นี่ ไม่ออกแดง มาสิไปใส่แล้วนี่
อันก็ได้ว่าสิไปล้างถ้วยค่ะ
โหบอไม่ออกแดงนี่เป็นนรก
โอ้ยผู้ขาผิดได้ละค่ะ
ผิดแล้ว หูจักเจ้าของผิด
รู้จักแล้วค่ะ
แต่ก่อนเขาก็นับหน้าถือตาว่าแม่แดงนี่ เป็นผู้ที่ทำความดีสั่งสอนลูกหลานได้เป็นคนธรรมะธัมโม บ้านนี้ก็ผิดเสียเอง โยมสุนทรโยมเป้ง มีแต่ผู้ผิดทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ออกจากวัดนี่ไปเลย
โอ้ยแล้วแต่หลวงปู่ละค่ะ ค่ะสั้นอีฉันไปก่อนนะค่ะ
นี่เปรต กับนรก แม่นว่านี่ก็ฟังเนื้อเจ้าคุณพ่อชัดท่าว่าพื้นความเฮฮาหัวขวนมวนซืนในโลกนี้เราบ่มีไผลืนเกินเพชรพินทองตอบสนองได้ทุกรูปแบบตัวของผมนี่ก็คือลุงแนบลูกยะโสธรนพดลดวงพรและเป็นคนตั้งชื่อเจ้าบ้านจือจำได้ไผเห็นการแสดงก็มีหลักมีเกณฑ์มีหน่วยมีหยาบเฮียนมาจากหมอลำเสาพงพาผู้เป็นบิดาใดประสิทธิ์และประสาทวิชาการด้านต่างๆยกตัวอย่างการลองการล่ำจนได้มีคนนำหอมเห็นแน่นอัง
ใช่
เผาทำไม เผาทำไม เผาตอซังข้าวทำไม ข้าวดีด ข้าวเด้งจะหมดไป ใช้แผ่นดินทอง จุลินทรีย์ชีวภาพ ย่อยสลายตอซังข้าว ล้างดิน เพิ่มสารอาหารในดิน ฟื้นชีวิตให้ผืนดิน ต้องแผ่นดินทอง